สวัสดีครับพี่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม มื้อนี้ก็พบกับช่องหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นอีกเช่นเคยพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาหาเลาะอยู่เลาะกินคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ พอดีว่ามื้อนี้เป็นวันเกิดพี่สาวเพิ่นนะพี่น้องพอดีว่าทั้งไทกรุงเทพกับไททั้งเมืองอุบลเนี่ยไทยในเมืองของเพิ่น เพิ่นจะมาเยี่ยมมายาม มาฉลองวันเกิดกันอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยพี่น้องอยู่บ้านนอกนี่แหละ พอดีเพิ่นเบื่อหลายกินแต่พวกสเต็กกินแต่พวกซูชิ <laughs> กินแต่อาหารดีๆเลยอาหารในเมืองพี่น้องเพิ่นอยากกินอาหารบ้านๆเฮาเนาะอยากกินพวก ก้อยกุ้งเต้นหรือว่าพวกไอ้หมกปลาซิวพวกหมกเสียพี่น้อง มันก็เลยเป็นหน้าที่ของหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นพี่น้อง มาหาอยู่หากินให้พี่ให้น้องเพิ่นทั้งทั้งคนในเมืองเพิ่นได้กินพี่น้องไปเบิ่งว่ามื้อนี้จะได้วัตถุดิบบ่จะได้ทั้งกับข้าวกับแกล้มให้เพิ่นบ่มื้อนี้ครับผมไปครับไปลุ้นไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องไปครับ ครับผม ไปลุ้นหลังแรกกันเลยพี่น้อง มื้อนี้จะได้กับข้าวหรือกับแกล้มบ่ จะได้ เอียงไปสู่พี่สู่น้องทั้งคนในเมือง ได้กินบ่ <laughs> เพิ่นเลยอยากกินหลายซั่น <laughs> เดี๋ยวจะช่องหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นโพด เออเออ อย่างน้อยทีเนี่ย ปลาซิวบ่ มานบ่มานบ่เอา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  อ้าวขาวอักลากพี่น้องพุ่นน่ะ ปลาซิวก็ได้พี่น้อง กุ้งก็ได้พี่น้อง อู้ โอ้เต้นอยู่นี่ก็มีเลยอยู่ปากป้องเข้าไปนี่ ผมจะได้อะไร บอกเนื้อมึงเนื้อ อู้ได้อยู่ได้พี่น้องคุณนะครับ อ้าวเจ๋วพี่น้องได้อยู่พี่น้อง คุณนะครับ อ่ะมันมันอยู่พี่น้องเก็บหลังที่สองต่อครับ พี่น้องหลังแรกพี่น้อง ก็ได้อยู่ได้กินอยู่ครับพี่น้องเนาะนะครับ ไปหลังที่สองกันพี่น้อง มันบ่ มีหลังที่สองที่นี่ อ่ะวางไว้ก่อน มันมันเด้อ เออเป็นจังใดเป็นจังใด อืม อืม หลังนี้ได้อยู่พี่น้องแต่ว่าบ่หลายเท่าหลังแรกพี่น้อง นี่พอได้อยู่พี่น้อง อ่ะเก็บครับพี่น้อง เฮ้ยเอาเนี่ยนะไทยกรุงเทพจะได้กินบ่เนาะนี่ เก็บครับเก็บพี่น้องไปครับรุ่นต่อพี่น้อง สำหรับหลังนี้บ่แม่นอีที่ดักกุ้งนะพี่น้องเป็นที่ดักปลาที่เก็บก้อนที่ว่าเป็น แบบไม้อะพี่น้อง <laughs> มาใส่ถิ่มไว้พี่น้อง เบิ่ง เป็นจั่งใด นี่ มีหยังบ่ มีหยังเข้าบ่ โอ้บ่ได้เรื่องเลยพี่น้องเอ้ย มีหยังมีแต่กุ้ง <laughs> โอ้ บ่ได้ซ้ำพี่น้องโอ้ หมายบ่ถือบ่พี่น้องมึงนี่ ต้องใส่น้ำฝายเนาะพี่น้องเนาะหาพวกปลากดเทียนเนาะพี่น้องเนาะ ใส่เยียงสิบ่เข้าเลยพี่น้อง ไปครับเก็บต่อครับ ลองเบิ่งรอบหลังที่สองพี่น้องจะเป็นจั่งใด <laughs> หลังแรกบ่มีหยังเลยพี่น้องมีแต่กุ้งเข้าครับผม บ่ได้พี่น้อง บ่เข้าแหมพี่น้องเออ ใส่ไม้แบบนี้มันบ่มักเด้อพี่น้องเนาะมันต้องไปใส่ไม้ห้วยอีหลีเด้อนี่พี่น้อง นี่ใส่อาหารปลาดุกเข้าไปพี่น้องมีแต่กุ้งติดนิดๆหน่อยๆพี่น้อง โอ้บ่ได้เรื่องพี่น้อง <laughs> เด้อลองหาไม้ใหม่ใส่เนาะพี่น้องเนาะไปพยายามที่ดักกุ้งต่อพี่น้องไปครับ พี่น้อง ไปดูหลังที่สามกันพี่น้อง จะเป็นจังได จะได้เพิ่มบ่ ให้พี่ให้น้องได้กินบ่ <laughs> นะครับใส่ปลาอย่างหกเนี่ยนุ่มจากพัดทินมักใส่พี่น้อง เพราะว่าน้ำมันขึ้นไหลพี่น้องช่วงนี้พี่น้องฝนมันตกพี่น้อง นะครับ เป็นไงเนี่ย อืมได้อยู่เด้พี่น้อง อู้ กุ้งพี่น้องพุ่นนะครับ โอ้ได้กุ้งหลายอยู่พี่น้องหลังที่สามเนี่ยพี่น้อง โอเคเลยพี่น้องได้ผลได้พี่น้องนี่ นี่ครับ ใส่ไม้ย่างหกหกใส่พี่น้องนี่ครับ พวกปลาน้อยพวกกุ้งฝอยมักมาหลบพวกปลาใหญ่ที่มาล่าเหยื่อพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ที่สอนไปคลิปก้อนแล้วพี่น้องนะครับ ได้กุ้งนะพี่น้องพุ่นนะครับเต้นตุบตับตุบตับอยู่ไปครับพยายามหลังสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้มานเด้อ ไปครับพี่น้องยามต่อครับเริ่มมืดเริ่มค่ำแล้วพี่น้อง นี่ครับน้ำมันขึ้นหลายพี่น้อง จนแตะก้อนมันน้ำใสๆได้อพี่น้องเนี่ยกลายเป็นแบบ ขุ่นไปเลยพี่น้อง กุ้งเลยบ่เข้าดีเท่าใด พอคลิปก่อน นี่ฮะหลังสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยว เด กุ้งไปก้อยสู้ปาก คนในเมืองเพิ่นบ่ <laughs> ครับดีเถอะ โอ้ย หืมหืม หืมหืม เด้ โอ้ว่าผิดหวังพี่น้อง นี่ครับ นี่ ปลาซิว ก็ได้กุ้งก็ได้พี่น้องหลังนี่ นะพอได้กินอยู่พี่น้อง เก็บครับผม พอได้ก้อยได้โอ้อยู่พี่น้องปลาซิวทั้งกุ้งพี่น้อง เออ ได้สู้พี่สู้น้องกินแล้วพี่น้องท่านเนี่ยครับผม หลังดีกันหลายอยู่ได้พี่น้องคนนะครับ พอได้อยู่ได้กินดูพี่น้องเอ้ย สู้ไทยกรุงเทพ คนในเมืองได้กินกัน ครับผม ชวบ โอเค เจ๋ว กล้องก็บุบวับบุบวับสิพี่น้องกล้องนุ่มจักรพรรดิเนี่ย นี่ครับมุงดักกุ้งซีหลังห่างๆพี่น้อง นี่ครับผลงานมื้อนี้พี่น้อง ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กิน พอได้พี่น้องได้ไปก้อยกินพี่น้องอู้หลายอยู่เด้พี่น้องนะครับ ได้ก้อยสองถ้วยนี่แม่นเถอะสองน้องนะครับ ถ้วยใหญ่ๆหรือไม่ก็แบ่งถ้วยพอดีๆกับมันได้สองถ้วยเด้พี่น้องนะครับ อู้ เดี๋ยวอยู่พี่น้อง สู้พี่สู้น้องกินแล้วครับผม เดี๋ยว ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจแล้วพี่น้อง ก็ได้ ไปสู้พี่สู้น้องทั้งคนในเมืองเขากินนะพี่น้องได้ก้อยแล้วล่ะพี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจช่องหนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งดังกิ้งกิ้งกิ้งเลยเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งว่าคลิปหน้าหนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นจะพาพี่ๆน้องๆไปหาอยู่หากินทางใดก็รอติดตามรับชมครับผม สำหรับวันนี้ขอกราบลาพี่ๆน้องนะครับผม สวัสดีครับ ประมาณครับ